สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ บริเวณนี้เป็น เขาเรียกว่า จะเรียกเหวได้หรือเปล่า ครับก็จะมีพันธุ์พืชต่างๆ ขึ้นอยู่ที่บริเวณเพิงผาปากเหวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นมะค่าโมงต้นใหญ่ครับ ขึ้นอยู่ที่หน้าผาปากเหวต้น ราวๆสักหนึ่งโอบได้โอบกว่าๆ เป็นไม้ยอดนิยมครับมะค่าโมงเป็นไม้เนื้อแข็ง แก่นไม้สีน้ำตาล สีน้ำตาลอมแดง เป็นไม้ยืนต้นที่ชอบขึ้นอยู่กับหิน คือไม่แพ้หินนะครับ คือรากเขาจะซอกซอนไปได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม้อวบน้ำอีกชนิดหนึ่ง เป็นพืชล้มลุกใบคล้ายๆใบกระชายเหมือนกัน ส่วนข้างล่างนู้น เป็นเฟิร์นครับ เฟิร์นผ่าหรือว่าเฟิร์นใบมะขาม เฟิร์นชนิดนี้จะชอบขึ้นตามหน้าผาตาม ตามปากเหวตามเพิงผาเนี่ยเขาชอบขึ้นครับ ก้านใบก็จะเป็นสีดำ ก้านใบแข็ง ถ้าใบหลุดร่วงหมดแล้วเนี่ยจะมองเหมือนเส้นผมครับ ก็บันทึกเป็นวิดีโอนำมาแบ่งปันนำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ สภาพบรรยากาศ ของป่าบริเวณปากเหวแห่งนี้ สำหรับมะค่าโมงนี่ก็ น้อยต้นที่จะหาแบบเปลาตรงนะครับ โดยมากก็จะ คดๆงอๆ แต่ว่าเป็นที่นิยมเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำโต๊ะตู้เตียง เอาไปทำบ้านทำวงกบบานประตูหน้าต่างได้ครับ ถ้าเขามีฝักฝักเขาจะแบนๆหนาๆในฝักก็จะมีเม็ด รูปกลมรีสีดำ ในเม็ดก็จะมี เนื้อหรือจาวสีขาวกินมันๆครับกินเล่นได้ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ